ยกที่สี่ครับตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบเจ็ดช่วงตัวครับปล่อยตัวมาครับผม ตีออกครับ เอาแล้วครับท่านรองเฮดังแล้วตอนนี้ เดินลุยต่อครับฝ่ายน้ำเงิน มัดว่าผม มัดเก็บ เอาละครับฝ่ายแดง เจ้าโอ้ยเจ้าหยกเพชรเหมือนฟ้าประทานโอ้ย เอาครับหยกมรกตฝ่ายแดงฟ้าประทานฝ่ายน้ำเงินก็ตอนนี้เล่งมาแล้วเจ้าฟ้าประทานตี โอ้ยเจ้าหยกเพชรก็โต้ฟ้าประทานตีหยกเพชรโต้ เอาครับ ขึ้นคอสวยลูกนี้ เอาครับสารพาฮีโร่ครับตอนนี้ ฝ่ายหน้าไว้ฝางไว้โอ้ยฝางไม่ได้ฝ่ายแดงเจ้าหยกเพชร แล้วขึ้นคอแล้วฝ่ายแดงตีโอ้กรรมการกรรมการปล่อยเออแยกเลยโอ้ย ฝ่ายแดงก็ทำได้สวยครับฝ่ายยกเหลือห้าสิบวินาที นี่ห้ารองแล้วโอ้ย โอ้ยซ้ายโอ้ยโดนหมัดครับฝ่ายน้ำเงิน ฝ่ายหน้าใต้หน้าแทงก็คาไว้อ่า นี่ก็ฝ่ายแดงเป็นต่ออยู่สิบช่วงตัวตอนนี้ สิบห้ารองครับสิบห้ารองมัดโอ้ยโดนแข้งครับ นี่ ตีโต้ไว้ เหลือสิบห้าวินาที ทันลงให้ครับ เอาครับฝ่ายดับเบิลครับเจ้าฟ้าประทาน ก็ สุดฤทธิ์สุดเดชแล้วครับผมหมดยกที่สี่ครับผม เอาครับปล่อยตัวยกที่ห้าครับตอนนี้อ๋อโอ้ยบาดแบตตี โอ้ยขึ้นคอเลยโอ้ยท่านรองเองนะครับตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบอยู่สิบห้าช่วงตัวนะครับผม เอาละครับ จะคุมสถานการณ์ได้หรือเปล่าครับเจ้าหยกเพชรนะครับผมทีไว้ทิศเบรกไว้ โอ้ท่านรองเฮเสียงดังครับเลยครับผม ครับยกที่ห้าเหลือหนึ่งนาทีสี่สิบวินาที มัดมัดมัด โอ้ยแลกศอกกันแล้ว ครับหนึ่งนาทีสุดท้าย ปานเพชรลุยต่อครับโอ้ย ตอนนี้ก็เสียงเชียร์บนล็อกก็เงียบกริบไปแล้วครับผม สารภาพไปแล้วครับใครเล่นน้ำเงินก็สารภาพนะครับผม หมัดปฏิหารมีหรือเปล่าโอ้ยลดเลยสุดเลยสุดเลยอะไร โอ้ยโดนศอกสุดเลยครับโอ้ย จะเป็นเป็นหยกนักโอ้โดนศอกเข้าไปฝ่ายแดง
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องแฟนเพจมวยไทยทุกท่านนะครับตอนนี้นี่คู่เอกในรายการ
เหลือสามสิบห้าวินาที
มวยมันสนามเดินนะครับ ที่มหาลัยมหาวิทยาลัยรังสิตนะอยู่ในช่วงปลายยกสุดท้ายแล้วครับ
เอาครับเหลือ
ตอนนี้นี่เจ้าฟ้าประทาน
เหลือยี่สิบห้าวินาทีตอนนี้สถานการณ์ก็ฝ่ายแดงมาต่อได้ราคาครับผม
มีอาชีพสามแสนบาทนะจากทีมงานมวยบนล็อกนะครับก็พยายามเดินไล่ต่อยหมัดฟันศอกนะครับแต่ว่าเจ้า
เดินนะครับเจ้าฟ้าประทานเจ้าหยกเพชรเก่าแล้วกันครับอ่าหยกมรกตผิวแล้วครับผิวแล้วครับเจ้าหยกมรกตผิวแล้วครับผม
หยกมรกตบอสังภัยนะครับ อาศัยจังหวะฝีมือนะดักถีบดักเตะนะครับ
โอ้ย
วนออกข้างไปเรื่อยนะครับก็พยายามเก็บความเก็บการอาวุธนะครับ
ไม่น่าจะมีปัญหานะครับผม
บนล็อกนี่เงียบนะมีแต่เสียงเชียร์นะเมื่อกี้
โอ้ยผิวออกข้างแล้วหยกมรกตเจ้า
เมื่อกี้ก็เดินพระประธานเดินสับศอกเหมือนก็มีซุดเหมือนกันนะแต่ว่าก็
หมดยกสุดท้าย
จนแล้วจนรอดก็ยังทำอะไรเจ้าหยกมรกตไม่ได้อยู่ หมดยกสุดท้ายนะครับเดี๋ยวกรรมการนะครับ
ครับคู่เอกก็หมดแล้วครับ ยกสุดท้ายรวมรอลาใบคะแนนจากกรรมการนะครับผม
ถือว่าสู้ดีนะพระประธานถือว่าสู้ดีนะสู้ดีนะ
พระประธานหยุดไปนานนะครับอ่า มหาชัยถือว่าใช้ได้เลยครับผม
ก็หยุดสถิติชนะรวดมาหลายไฟต์นะครับสำหรับเจ้าฟ้าประธานนะไฟต์นี้
ชูมวยฝ่ายแดง
กรรมการก็หันมาชูมือให้ทางเจ้าหยกมรกตบอสังประภัย
อ่าฝ่ายแดงครับเจ้าหยกมรกตบอสังปะไฟฝ่ายชนะคะแนนไปครับสวัสดีครับ
เป็นฝ่ายชนะคะแนนฟ้าประธาน